สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผม Neighborhood เพื่อนบ้านผู้แสนดี จะพาทุกคนไปสร้างคูปองส่วนลดใน TikTok Shop กันครับ ก่อนอื่นให้กดเข้าไปที่ Seller Center นะครับ สังเกตคำว่าโปรโมชั่นครับ กดเข้าไปเลยครับ พอมาหน้านี้นะครับ จะปรากฏเมนูขึ้นมา สาม เมนู ให้เราคลิกไปตรงที่คูปองส่วนลดครับ อันที่สามเนาะ จากนั้นกดสร้างคูปองส่วนลดปุ่มสีเขียวๆด้านล่างครับ พอมาหน้านี้นะครับ ขั้นแรกก่อนให้เราสร้าง ให้เราตั้งชื่อคูปองของเรานะครับ ผมจะไม่ตั้งนะครับ เพราะว่า TikTok Shop มันตั้งมาให้เราแล้วเนาะ อ่า อันที่สองนะครับ เวลาที่ช่วงการรับเริ่มต้น อันนี้หมายถึงคูปองเราจะเริ่มใช้งานได้เมื่อไหร่ครับ ผมก็จะกำหนดเป็นวันที่ สิบสี่ กันยา สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ จากนั้นเวลาที่ช่วงการรับสิ้นสุดนะครับ ก็คือคูปองเราจะหมดอายุวันไหนนะครับ ผมก็จะเลื่อนไปสักเดือนพฤศจิกนะครับ เป็นสิ้นเดือนของพฤศจิเลย กดบันทึก อายุการใช้งานนะครับ อันนี้หมายถึงเมื่อลูกค้าเก็บคูปองของเราไปแล้ว คูปองนั้นจะมีอายุได้ถึงกี่วันนะครับ ผมจะใส่สัก สิบ วันนะครับ นั่นก็หมายถึงถ้าลูกค้าเก็บคูปองของเรา ลูกค้าจะมีเวลาใช้คูปองของเรา สิบ วันนะครับ ถ้าเกิน สิบ วันคูปองนั้นก็จะหมดอายุนะครับ ลูกค้าก็จะไม่สามารถใช้คูปองนั้นได้แล้วเนาะ ต่อไปนะครับ ประเภทส่วนลด อันนี้จะมีให้เราเลือกอยู่สองแบบนะครับ นั่นก็คือเป็นส่วนลดเงินสดกับส่วนลดที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อธิบายส่วนลดเงินสดก่อนนะครับ ก็คือเราตั้งได้เลยว่าเราอยากให้คูปองเราลดกี่บาทนะครับ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทตั้งไปได้เลยครับ แต่ผมจะเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเนาะ ผมจะลดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนลดสูงสุดต่อการสั่งซื้อนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นไม่จำกัดเนี่ย สมมุติว่าสินค้าเราราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ลูกค้าใช้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดก็จะลดได้ ห้า บาทเนาะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าเราในราคา สี่ร้อย บาทนะครับ สมมุติ สี่ร้อย บาทลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลูกค้าก็จะได้ส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าสมมุติลูกค้าซื้อสินค้าเรา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าก็จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเรามันก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อ หนึ่งหมื่น บาทได้ลด ห้าร้อย บาทอย่างนี้นะครับ ถ้าเราตั้งว่าไม่จำกัดนะ แต่ถ้าเรากำหนดค่านะครับ ผมจะกำหนดเป็น สิบห้า บาทเนาะ อันนี้ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าของผม หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าก็จะได้ส่วนลดสูงสุดแค่ สิบห้า บาทนะครับ เข้าใจแล้วเนาะ อธิบายง่ายๆนะครับ ยอดใช้จ่ายขั้นต่ำนะครับ ถ้าสมมุติเราตั้งว่าไม่มียอดใช้จ่ายขั้นต่ำนะครับ อ่า ลูกค้าซื้อของร้านเราแค่ สิบ บาท ยี่สิบ บาท ลูกค้าก็จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซื้อพูดง่ายๆคือซื้อกี่บาทก็ได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเรากำหนดค่านะครับ ผมจะกำหนดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ อ่า ถ้าลูกค้าซื้อสินค้าในราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะไม่ได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ก็จะใช้คูปองนี้ไม่ได้ แต่ถ้าซื้อมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะสามารถใช้คูปองนี้ได้ครับ ต่อไปนะครับจำนวนคูปองที่สามารถใช้ได้ ก็คือเราสร้างคูปองของเราจำนวนกี่คูปองนะครับ ผมจะสร้างสัก หนึ่งหมื่น คูปอง ต่อไปนะครับ อันสุดท้าย ขีดจำกัดการรับต่อผู้ซื้อหนึ่งรายนะครับ หมายถึง คูปองหนึ่งใบสามารถ อ่า ลูกค้าหนึ่งคนสามารถเก็บคูปองได้กี่ใบนะครับ ผมจะตั้งเป็นหนึ่งนี่แหละครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งใบนะครับ จากนั้นให้เราตรวจความเรียบร้อยดูอีกทีนะครับ ว่ามีตรงไหนผิดพลาดหรือเปล่า เรากรอกตัวเลขผิดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเราก็กดบันทึกได้เลยครับ กดตกลงและบันทึก แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม คูปองของผมอยู่อันแรกนะครับ ตรงตัวหนังสือสีน้ำเงิน มันยังไม่ถึงเวลานะครับ เพราะว่าตอนนี้ อ่า ยังไม่ถึงเวลานะ มันใช้ได้พรุ่งนี้เนาะ โอเคครับ จากนั้นกดย้อนกลับไปนะครับ ผมจะมาสร้างส่วนลดราคาสินค้านะครับ ตรงเมนูแรกเนี่ยครับ สีน้ำเงิน เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับว่า คูปองส่วนลดกับส่วนลดราคาสินค้ามันต่างกันยังไงนะครับ ส่วนลดราคาสินค้าคือ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ อ่า สินค้าทุกอย่างเรานะครับ ราคาก็จะถูกลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าจะไม่ต้องใช้คูปองเลยครับ ถ้าสมมุติว่า สินค้าเราราคา หนึ่งร้อย บาทเนาะ แล้วเราใส่ส่วนลดราคาสินค้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลดเราก็จะเหลือ เก้าสิบห้า บาททันทีนะครับ โดยที่ลูกค้ายังไม่ต้องใช้คูปองนะครับ แตกต่างจากคูปองส่วนลดนะครับ คูปองส่วนลดคือลูกค้าจะต้องมีคูปองของเราก่อน ถึงจะสามารถลดราคาสินค้าที่ลูกค้าซื้อของ ที่ลูกค้าซื้อกับร้านเราได้นะครับ โอเคครับ กดเข้าไปตรงส่วนลดราคาสินค้านะครับผม จากนั้นกดสร้างส่วนลดครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ชื่อโปรโมชั่นผมก็จะไม่ตั้งนะครับ อ่า เวลาเริ่มต้นก็เหมือนเดิมครับผม ผมจะเริ่มมาที่ สิบสี่ ครับผม ส่วนเวลาสิ้นสุดผมก็จะเอาสิ้นเดือนพฤศจิกายนเหมือนเดิมครับ ส่วนประเภทส่วนลดนะครับ ผมก็จะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ผมจะลดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ กดยืนยันไปครับ ตอนนี้สินค้าในร้านของผมทุกชิ้นนะครับ โดนลบมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สมมุติราคา หนึ่งร้อย บาท สินค้าของผมก็จะเหลือแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า มันกดบันทึกไม่ได้เนาะ มีอะไรผิดพลาด อ๋อ สินค้านะครับ เราต้องเลือกสินค้าด้วยเนาะว่า จะให้มันลดตรงไหนนะครับ จะมันลดตรงสินค้าตัวไหน ผมก็เลือกไปเยอะๆเลยครับ เลือกไปเลย ร้านผมขายเกี่ยวกับเครื่องประดับเงิน เครื่องประดับไทยนะครับ สร้อยข้อมือสแตนเลสพวกนี้นะครับ อ่า มันให้เลือกได้แค่ ยี่สิบ รายการเนาะ โอเค ครบแล้วกดเสร็จสิ้นครับผม จากนั้นกดบันทึกครับ กดตกลงครับ แค่นี้ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขออธิบายอีกสักรอบนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะอธิบายงงๆไปหน่อย ผมจะกดเข้าไปดูที่ผมสร้างนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดูสินค้าชิ้นแรกนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมขายอยู่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ พอผมใส่ส่วนลดนี้ไปเนี่ย เหลือ เก้าสิบเก้า บาททันทีครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าเรา สินค้าเราก็จะถูกลดลดโดย ลดโดยส่วนลดสินค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะสามารถใช้คูปองลดอีกทีหนึ่งได้นะครับ ก็คือลูกค้าสามารถลดได้สองต่อเลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยที่พูดกระตุกนะครับ พูดยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ